สวัสดีครับทุกคน รายการลองเล่นกับคุณนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Deck RX นะครับ เป็นเกมจัด deck นักซิ่งครับ เป็นอยู่ในบรรยากาศ sci-fi อวกาศนะครับ เป็นการรวมเกมการ์ดครับ แล้วก็เกมแข่งรถเข้าด้วยกันครับ มาครับ มาเลือกคนขับหรือจะเรียกว่านักบินก็ได้นะฮะ แล้วก็มากับพาหนะ คู่ใจฮะลงแข่งขันแล้วก็ใช้การ์ดที่มีอยู่เพื่อมีชีวิตรอดไปถึงเส้นชัยให้ได้นะครับ ก็ตอนนี้ ตัวเกม Deck RX นี่เป็นตัวตอนนี้เป็นตัว demo นะครับ จะมีตัวให้เล่นอยู่สองตัวก็คือเป็น Eternal Eagle นะฮะ ผู้หมวด Eagle นะฮะ แล้วก็ Locust เค วี สองหก จะเป็นแบบว่า ไซบอร์กกับแมลงนะ แมลงไซบอร์กประมาณนั้นนี่ก็เป็นมนุษย์นะฮะ เรามาเล่นเป็น Eternal Eagle แล้วกันเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะง่ายกว่า ไม่ต้องคิดมากนะฮะจะเล่นเป็น Eternal Eagle นะฮะ ก็ตัวละครเขามี รถก็คือ Red Eagle นะฮะ แล้วก็ชื่อว่า Lieutenant Kirk J Eagle เกิด Meteorifica ฮะ ปี สองเก้าเจ็ดแปด วิธีเอ่อ play style นะก็เป็นแบบ balance แล้วก็หยิบการ์ดแล้วก็ทิ้งการ์ดนะครับ จะมี start card จะเป็น deck อย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวไปอธิบายข้างในเกมเลยแล้วกัน มาครับกดเริ่มเล่นกันเลย อ่า นี่นะฮะ สนามแข่งของเรานะครับ อ่า กด วิกิเควสดี กดอินเทอร์เน็ต เลือกดูได้ แล้วก็กดเมาส์ซูมนะฮะ อันนี้คือ bonus card นะ ก็คือเหมือนว่าผมเคยเล่นมาแล้ว เขาบอกว่าเล่นมาแล้วรอบนึงใช่ไหม มีการ์ดพิเศษมาให้ อ่า เอาเป็น บัตโรดีไหม หรือว่าเอา handling แล้วกันฮะ การ์ดดี โอเค อันนี้คือเขาเรียกว่า ครั้งแรกเราจะเอาอะไรดี speed ก็คือเหมือน speed เดินไปทีละช่องเนี้ย ผมเดินไปก่อนเลยแล้วกันนะ ก็จะมี turn นะฮะ ก็คือ turn ตามนี้ว่าใครอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งเป็นสีเหลืองตำแหน่งที่สองเป็นสีขาวนะครับ แบบนี้นะฮะเป็นเกมแข่งรถใช่ไหมฮะ มีรอบว่ารอบข้างบนอยู่นี้ ซ้ายมือข้างบนนะครับ แล้วก็บอกว่าเราต้องแข่งกี่รอบ ถ้าเรามีชีวิตรอดไปถึงเส้นชัย เราก็จะได้เงินรางวัลไปซื้อการ์ด ซ้ายมือนี่เป็น action ก็คือแต่ละการ์ดแต่ละใบก็ใช้ action ไปนะครับ แล้วก็ สิ่งเหลืองๆนี่เป็น speed นะก็คือบอกว่าเราจะเดินได้กี่ช่อง speed ตอนนี้เรามี speed อยู่สามนะก็คือเดินได้หนึ่งสองสามแบบนี้นะแล้วก็การ์ดนะการ์ดที่เรามีอยู่ตอนนี้อ่าการ์ดอย่างใช่การ์ดนี้ throttle เร่งเครื่องนะฮะก็ บิดคันเร่งนะเรียกว่าบิดคันเร่งแล้วกัน เราใช้ action หนึ่งอ่าใช้ได้หนึ่งใช่ไหมเราก็เร่ง speed ไปได้นะ อ่า อันนี้เราก็จะเดินไปได้เป็นสี่ช่องละหนึ่งสองสามสี่แบบนี้ก็คือถ้าให้เราเรามีเร่งความเร็วสูงสุดได้สิบนะครับแล้วก็เรามีเลือดสิบถ้าเลือดเราหมดเราก็จะตายแล้วก็จบเกมนี้เลย แบบตายแล้วตายเลยนะฮะ อย่างถ้าเป็นพาหนะคันอื่นก็จะมีเลือดแล้วก็ความเร็วสูงสุดต่างกันไปนะฮะแต่สไตล์การเล่นของแต่ละ เอ ไอ แต่ละตัวนะครับ การ์ดนี่การ์ด drift นะฮะ ซูมเข้าไปดูก็คือ อ่าตรงนี้นะฮะ อ่าที่มันเป็นสีแดงๆนี่กับสีเหลืองนะครับ ก็คือเป็นการเคลื่อนที่นะแบบว่า ทางหักศอกฮะถ้าเราใช้ความเร็วเกินก็คือ มันจะส่งผลบางอย่างอ่านี้ช่องนี้เป็นเบรกนะก็คือลดความเร็วเราไปหนึ่งเลย ไม่ว่าอย่างไงก็ตามนะฮะ นี้เรายังไม่ต้องใช้ drift ไม่ต้องใช้อะไรเพราะว่าเรายังอยู่เส้นนี้อยู่ อันนี้คือบอก preview ว่า preview ว่า เราจะเจออะไรบ้างถ้าเราเดินไปเส้นทางนี้นะก็เดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกัน อ่า แบบนี้นะฮะแล้วศัตรูเอ่อ เอ ไอ ตัวอื่นก็จะเริ่มเล่น เดี๋ยวระบบอื่นๆเดี๋ยวก็ ค่อยอธิบายไปตอนที่การ์ดเรามีแล้วกัน อ่า ระบบชนนะครับ ถ้าเราเดิน ถ้าเกิดการชนเดินแล้วหยุดที่ช่องเดียวกันเนี่ย อ่า ก็คือใช้ตัว strength นะฮะ ถ้าเราเดินแล้วหยุดที่ช่องเดียวกัน ก็คือจะเกิดอาการ crash ครับ ก็คือรถชนกันเกิดขึ้น ถ้าความแข็งแกร่งของยานพาหนะของใครสูงกว่านะฮะ ถ้าคันนั้น สูงกว่าก็จะชนะไป อีกคันก็จะถอยหลังไป ถอยไปจากช่องนั้นนะฮะ ก็คือหนึ่งช่องอ่ะมี อยู่ได้แค่ ยานพาหนะตัวเดียวเท่านั้น อันนี้ ถ้าเราอยากเดินไปนี่ก็หกก็ได้อยู่มั้งเนี่ย อ่า การ์ดนี้ เลือกมาสองใบแล้วก็ทิ้งนะฮะ เราทิ้งเบรกนะไม่น่าต้องใช้เบรกตัวนี้ ตัวนี้ดึงการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ทิ้งที่เหลือไป ทิ้งที่ เบรกไม่ใช้ฮะ เบรกไม่ใช้ ก็คือถ้าเราเร่งเครื่องเราอาจจะต้องใช้ drift ไหมนะ งั้นเรายังไม่ใช้ strength แล้วกันนะ เราเพิ่ม speed แบบนี้ใช่ไหม มันจะบอกว่า เราจะเสียหนึ่ง อ่าช่องที่เป็นหักศอกสีแดงเนี่ยฮะเขาบอกว่าเราจะเสียเลือดหนึ่งนะ แล้วก็ speed ถ้ามีความเร็วมากกว่าหก เราสามารถไม่ได้รับผลถ้าเราใช้ การ์ดใช้เอฟเฟกต์ drift นะฮะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอีกอย่างก็คือเปลี่ยนใช้ ใช้การหลบหลีกหรือว่าโล่นะฮะ เพื่อบล็อกการเสียเลือด แต่ว่าความเร็วก็ยังลดอยู่เหมือนเดิม อ่ะ แบบนี้นะฮะ อันนี้คือมันใช้ crash ชนกับเรานะ เราก็เลยลดเลือดมาไปเลย แบบนี้นะ แล้วก็กดเดินดูก็ได้ เกมนี้อีกยาวฮะ ยังสอง สองแลบแล้วก็ชิวๆไปก็ได้ อ่า แบบนี้ การ์ดสองใบ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบไป ทิ้งเบรกไหม ทิ้ง เราไม่มีหักศอกตรงไหนอ่ะ มี หักศอกตรงนี้ ทิ้งเร่งเครื่องไปแล้วกัน เรียกอีกมาอีก อ่า ถ้ามี drift สองรอบแล้วเราก็ไม่ต้องใช้เบรกแล้ว โอเค อ่า ตัวนี้จะเป็นเน้นดึงการดึงแบบนี้นะฮะ ก็เลยอาจจะเยอะหน่อย อ่า ถ้างั้นเราก็จะดิฟได้แค่ครั้งเดียวสินะ แบบนี้ถ้าเราอยากผ่านตรงนี้ไปนะเราก็ ดิฟหนึ่งรอบ เทอร์โบนี่ความเร็วเราก็จะเป็น อ่า ถ้าความเร็วเจ็ดผ่านนี่ไปก็จะดิฟหายหนึ่งครั้งนะ เทอร์โบนี่เราก็จะเสียความเร็วไปอีกนะ เราก็ดิฟอีกรอบ เอ๊ะ ไม่ต้องดิฟนี่หว่า เบรก อ่า มันก็จะเป็นวางแผนประมาณนี้นะ แล้วเดินไปถึงเส้นชัยก่อนก็คือจะชนะนะครับ เอื้อ อ่า ตัวนี้มัน เป็นสาย aggressive ฮะ ก็คือเราดูได้ว่ามันเป็นสายไหนจากอันนี้นะ ว่ามันเป็นสาย ว่าเขาจะทำแบบพวก โจมตีเป็นหลัก Hammer Time น่าจะเป็นแบบว่าพุ่งเข้าชนนะฮะ อันนี้คือสายความเร็วนะ แต่ว่าจะลดพยายามไม่ลดเลือด อันที่สามนี่ก็คือ ช้าๆ ค่อยๆเป็นค่อยไปนะ เราหยุดอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันดันเราออกมาใช่ไหม โอ้ ความเร็ว เบรก แล้วก็ความเร็วอีก ถึงตรงนี้ อ่า นี่มันชนอย่างนั้นฮะ อันนี้ตัวนี้พยายามไม่ตายนะ เพราะว่าเลือดเขาเหลือหนึ่งแล้ว เมื่อกี้นี้ ความเร็วเกินนะฮะ อ่ะ เลือกเอามาใหม่ อ่า drift เหรอ drift ก็น่าใช้นะ เอาเกสิบออกไปแล้วกัน เร่งเครื่องสุดๆ ไม่น่าเร่งได้สุด เร่งเครื่องหนึ่งครั้ง หลุดพ้นโลโค้งนี้ไป เข้าหักศอกนี่เราก็ drift นะฮะ แล้วตรงไปเรื่อยๆ ก็น่าจะ ไปได้แบบนี้ อ่า นี่คือถ้า ถ้านี่คือเหมือนเป็นค่าเงินแล้วนะ ถ้าเราแบบว่า ถ้าโค้งไปมีสไตล์เมื่อกี้คือแบบว่าถ้าเรา drift เนี่ยเราก็ได้เงินเหมือนเป็น คะแนนเพิ่มแล้วครับ ตอนจบเกมถ้าเรามีชีวิตรอดไปถึงเส้นชัย ก็เราอาจจะ ได้เงินตามสิ่งที่เราทำนะ แหม มันชนผมอ่ะทุกคน เนี่ยไป อันนี้ไม่ไม่มีโค้งใดๆ งั้นเราใช้สาย aggressive ไปเลยกัน อ่า แล้วก็เดินไปเลย แล้วนี่ นี่ก็จะเหมือนเป็น ด่านเล็กๆเลยนะฮะ แบบเฮ้ยชนอะไรกัน เราความเร็วสูงกว่าก็เลยแพ้ไปนะตอนชน มันจะเป็น ยานอวกาศแบบว่า สนามแข่งลอยฟ้าอย่างเงี้ยอะไร เราจะเบรกไหม เรา ไม่น่าใช้เบรกเราใช้ drift รัวๆ อ่าไม่น่าใช้เบรกฮะไม่น่าใช้เบรกเอาใหม่เอาใหม่ดึงมาใหม่ ไม่ใช้เบรกครับไม่ใช้เบรก ความเร็วก็ไม่น่าใช้นะ อ่าเข้าไปถึงนี่ เบรก แล้วก็ ไม่เบรก drift แล้วก็ drift อีกรอบ drift สองรอบความเร็วก็จะใช้ก็ได้ฮะแบบว่าแต่ไม่มีผลแล้วเพราะว่าความเร็วเราเต็มที่ละสิบเต็มสิบละ อ่านี่คือหนึ่งรอบนะฮะ เข้าโค้งแบบมีสไตล์นะฮะแบบว่า drift ไป drift มา เป็น drift king ของเกมนี้ฮะ เอ้ามาชนฉันอีกแน่ อ่าโค้งหักศอกตรงนี้อันหนึ่งหรอ ความเร็วนี้ก็ใช้ไม่น่าหมด โค้งหักศอกตรงนี้ หนึ่งที่ โอ้จะโดนรัวๆเลยนะ ถ้าโค้งหักศอกตรงนี้ drift แล้วตรงนี้จะลดความเร็วเราเป็นเจ็ด ลดเหลือหกก็น่าจะผ่านตรงนี้ไปได้นะ ใช้แค่นี้แล้วกันเพราะว่าถ้าเราเร็วมากกว่านี้เราจะติดเข้าไปอีกแล้วก็เลื่อนจะลดรัวๆนะฮะ เนี่ยเลื่อนลดหนึ่งครั้งลดหนึ่งครั้ง speed เหลือหกนะแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี ดีหรือเปล่านะ อ่านี่ speed หกเต็มที่นะฮะ คันแดงนี่ชนหนึ่งครั้ง เมื่อกี้เขาใช้หลบหรืออีเวท ตอนนี้เราการ์ดเรายังไม่มีแบบโจมตีตรงๆนะก็เล่นๆแบบเฉยๆไปก่อน อันนี้เขาอยากให้ไปไหนดีนะ มีหักศอกตรงนี้ที่หนึ่งใช้ drift ได้โอเค drift ขาดเบรกไป มันจะเบรกหนึ่งครั้งโอเคก็โต้ หกเบรกนี่เหลือเจ็ด แล้วก็ drift ไปแล้วก็ เพิ่ม strength ไปฮะ อ่านี่ชนนะฮะ ถ้าเขาชน เรามี strength มากกว่าเราก็ชนะเราได้คะแนนเพิ่มด้วยแล้ว เขาจะเสีย damage นะฮะแต่ว่าเขามี evade เขามีหลบหลีกเขาเลยไม่ได้ damage จากตอนชนเราไปเมื่อกี้นะ อ่านี้น่าจะใช้ drift เยอะเลย อ่าลบอันนี้ก็ทิ้งไปนะฮะ อ่า เลี้ยวนี่ drift เบรกนี่เหลือหกแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆได้ งั้นเราไม่เร่งเครื่องแล้วกันฮะ ว่าจบ map มันก็ฮิวเลือดมันฮิวไม่ครบอ่ะ เขาก็รักษาเลือดไว้ก่อนแล้วกันเพื่อด่านหลังๆนะฮะ ว่ายังไงเราก็นำอยู่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เอาละฮะ ต่อไปเบรกใครเขาจะใช้เบรกกันทุกคนเราไม่ใช้เบรกใช่ไหม เบรกอีกเหรอเบรกก็ไม่ใช้ไม่ใช้ ไม่ใช้เบรกไม่ใช้ไม่ใช้ อ่า stun เออ ก็มี stun อันเดียวก็ เดี๋ยวเรา เร่งเครื่องหนึ่งรอบฮะเข้าเทอร์โบเราก็เพิ่มความเร็วอีกสอง เพิ่มความเร็วเข้าไปอีก อ่า เทอร์โบนี่จะต่างกับ speed นะเดี๋ยวมันส่งผลยังไงก็มาดูตรงนี้นะฮะ ก็คือเทอร์โบเนี่ยเราจะมี speed เกินค่าตัวเลข สูงสุดของเราได้ก็คือตรงนี้ ผ่านตรงนี้ไปเป็นเก้าตรงนี้สิบแล้วก็เป็นสิบเอ็ดนะ อ่าพุ่งชนกันแบบนี้อ๋อมีการนะฮะมีการอยู่ อ่าเบรกไหมถึงเส้นชัยแล้วก็ ดูก่อนว่าเดี๋ยวถ้าเราผ่านตรงนี้มันจะเจอ ความเร็วด้วยนะก็ ต้องเบรกแหละ อ่าก็มี อีเวนต์หนึ่งครั้งนะครับ ได้อยู่ผมว่าได้อยู่ อ่าแรงๆสุดไปเลย แบบนี้นะเราก็เข้าเส้นชัยแล้วก็ชนะแล้วเย่ อ่านั่นคือ หมดการแข่งรอบแรกนะฮะแบบง่ายๆนะด่านเล็กๆนะฮะ เราสไตล์แบบว่า เข้าโค้งเข้าดิฟอะไรเงี้ยนะฮะเก้าครั้งได้ หน่วยเงินมาร้อยเจ็ดสิบ ชนะการชนก็ได้ยี่สิบ เวเฮดก็คือแบบว่าเรานำโด่งทิ้งห่างมากๆนะ Race Position สามเอาคือได้ที่หนึ่งนะฮะได้สามร้อยมา อ่าแล้วมาดูกันระบบการ ซื้อของนะระบบการซื้อของ บอกว่าหลังจากจบการแข่งแล้วเราจะซ่อมให้ซึ่งซ่อมได้แค่สองนะฮะ ตอนนี้มันยังไม่ปลดล็อกอันนี้นะฮะก็ demo อยู่ อ่าก็คือ เรามี order ซ่อมไพรนะก็คือเหมือนเป็นแต่งรถนั่นเองแต่งรถเองก็คือเหมือนแต่งการ์ดเพิ่มเข้าไปใน deck เรานะ ก็เลือกดูว่าจะใช้อะไร slam slam ก็คือชนแล้ว damage เหมือนตัว คันใหญ่ที่มันชนเรานะหรือระเบิดดี ระเบิดนี่ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ เพราะว่ามันเป็น landmine นะเป็นไมล์แบบว่า ต้องให้ศัตรูพุ่งมาชนก็คือเราต้องเร็วแรงนั่นเองนะ speed ลบหนึ่ง น่าสนใจ ถ้าสาย damage นี้ก็น่าสนใจนะ เพิ่ม speed สองแต่ว่าใช้ action สองเลย จะทิ้งการ์ดได้หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูทีหลังแล้วกันนะ ปกติก็จะใช้กับ ขุดของใน junkyard นะฮะ เลือกอันนี้มันจะมีขึ้นมาห้าใบนะ แล้วก็เลือกอันหนึ่ง อันนี้คือ save พลังงานทุกการ์ดที่ทิ้งไป อันนี้ ดึงสามการ์ดแล้วก็ทิ้งไปนะฮะ ดึงเท่าเลือด ไม่น่าใช้เลยสักอัน Super Shuttle นี้ก็เจ๋งอยู่นะ ถ้าเราจะเล่นสาย discard ก็ใช้นี้ก็น่าจะดีนะ อ่า แต่ละครั้ง มันก็จะเพิ่มเครดิตที่ต้องใช้ไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ อันนี้การ์ด discard โดยเฉพาะนะ ก็คือถ้าเราทิ้งการ์ดนี้เราจะได้เทอร์โบนะฮะ ไม่ใช่ speed ด้วย เป็นได้เทอร์โบสองนะฮะ อันนี้ Overboss ก็คือ เราจะคอย crash คนอื่นนะ ถ้าเขาพยายามนำหน้าเราก็จะชนซะเลยอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าอันนี้ต้องเล่นสายแบบว่า strength เยอะๆนะฮะ อ่าอันนี้ไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วฮะ อ่า แล้วก็ เล่นการ์ดนะเราก็สามารถทิ้งการ์ดได้ แต่ว่าจะแพงอยู่สองร้อยห้าสิบ อุ้ย ใช้ไปแล้ว แพงจัดๆ slam discard three card at random น่าสนใจนี่ น่าสนใจจริงๆเลยนะ อันนี้ใช้ได้ดีกับตัว Accumulate อันนั้นนะฮะ อันนี้แล้วกันฮะ ดูว่า deck เรามีอะไรบ้างนะ เมื่อกี้ผมซื้ออันนี้มาแล้วใช่ไหมเออก็ใช้ใช้จับคู่ด้วยกันได้นะ มันก็จะได้ power คือไอ้ตัวก้อนพลังงานที่เราจะมีตอนแข่งนั่นเอง อีกรอบไหม ไม่ดีกว่า หรือการ์ดอันไหนดีนะ bump ลด speed อยากได้การ์ดสาย evade นะ แต่ว่ามันไม่มีนะสิประเด็น ซื้อแล้วกันนะ ซื้อไอ้ตัว speed bump นี่อันหนึ่งแล้วกัน การ์ดเมื่อกี้มันไม่ใช้ action นะ ไม่ใช้พลังงาน power ไม่ใช้ power ด่าน Iron Shard นะ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นทางตรงนะเนี่ย ไม่มีโค้งหักศอกติดติดกันเท่าไหร่ สอง lap มีแข่งกันหกคน โอเค เราจะเลือกอะไร เลือก speed เหรอ เลือก strength ไหม หรือว่าเลือก draw card เลือก draw card แล้วกันนะ เพราะว่าเรามีอันนี้อยู่ speed ก็ไม่น่าใช้ ถ้าเรามีแบบการ์ดทิ้ง ไม่มี ทิ้งไม่ได้ ใช้ไม่ได้เลยสักอันหนึ่ง เราอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะ อ่า นี่คือ crash เขาบอกว่าแหละ ถ้า crash เราจะเอา strength มาวัดกันนะ จะวัดด้วยกำลัง ความแข็งแกร่งแล้วเท่ากัน แล้วก็เราจะวัดด้วย speed ใคร speed น้อยกว่าก็จะ win นะ หรือว่า อาจจะเป็นแบบว่าควบคุมรถได้ดีกว่านะ speed น้อยควบคุมรถดีกว่าก็จะชนะไป ถ้ายัง speed ยังเท่ากันอีกก็ฝั่งที่เคลื่อนไหวก็จะชนะไปนะ ไม่มีความเร็วอะไร แต่นั้นก็น่าใช้อยู่นะ slam สอง เพื่อลด กันนี่ก็น่าจะ ได้อยู่ อ่าฮะ อันนี้ก็ได้ อ่า discard อันนี้ก็ได้ความเร็วสองเออใช่ใช่นี้ก็ได้นี่นี้ก็ได้เออ จะ genius ก็ไม่ genius บังเอิญฮะเมื่อกี้มันบังเอิญ เข้าทางพอดี เมื่อกี้ตอนก็คือเหมือนเขากันแค่หนึ่งนะเขาก็เลยลดเลือดไปหนึ่งจากเมื่อกี้ เพราะเราชนเขาสองนะ อ่า ชนอย่าอย่ามาชนอีกรอบนะชนอีกรอบชนกูนะเจอผมนะเนี่ย เออ อันนี้คือความเร็วเขาต่ำกว่านะเขาเลยชนะไปนะสเปคไม่เท่ากันเออ เจอชนรัวๆฮะเริ่มไม่ดีแล้วเริ่มรางไม่ดีแล้วครับแบบนี้ อ่า ใช้นี่แล้วกันเพราะเราต้องพิขาดที่นี่สองรอบไง อ่า ทิ้งอะไรดี ถ้าเราไม่ดิฟโดนเบรกตรงนั้นก็ ความเร็วตรงนี้ก็น่าจะได้ทิ้งดิฟแล้วกัน อ่าได้ความเร็วสะสมนะฮะ ทิ้งอีกอันดึงทิ้ง speed ดีไหมนะ ทิ้ง speed เอาไป slam หรอ เราไม่ลด speed แล้วกันฮะเรา เกมแข่งรถเราจะเน้นใส่ความเร็วแล้วตอนนี้ แล้วแต่ตำแหน่งเราอยู่ตรงนี้นะฮะถ้าเราไป เข้าโค้งตรงนี้เราก็จะใช้ drift เพื่อจะไม่เสียความเร็วนะ จะเอา speed ดีไหม ถ้าเรา speed เราก็จะขึ้นตรงนี้แล้วก็ไปอีกนะ หรือเอา stealth strength ดี strength นี่คือจะอยู่ตลอดนะฮะจะไม่สามารถสูงกว่า เลือดสูงสุดนะฮะถ้าเกิดการชนกันเกิดขึ้นค่าความแรงเราก็จะลดลงนะ ค่าแรงเราก็จะลดลงอ่าแบบนี้นะ แล้วก็ drift นี่ ไม่ดีกว่า speed เราหกเท่าเดิมแน่ เอื้อก็คือ speed เราหกเราก็ไม่ใช้ drift เมื่อกี้นะฮะ เร็วจัง เอื้อมันใช้เขาใช้สแลมเขาใช้สแลมเมดแล้วนะ slammer กับสแลมเมด มันเร็วจังเลยคันนี้อ๋อน่าจะเพราะว่าตรงนี้ด้วยมั้งครับ เออโดนชนอีกแล้วเลือดเหลือสามคน อ่าชนกันไปถ้าชนแล้วเดินกลับมานี่ได้ speed เพิ่มแล้วเนี่ย ใช้ นี่แล้วกัน ทิ้งนี่หนึ่งอันก็เหมือนเป็นได้ speed หนึ่งฟรีๆนะได้ speed สอง ได้ action สองฟรีๆแล้วตอนนี้ เราต้อง drift ไหมเนี่ย ถ้าเราพุ่งไปถ้าเพิ่ม speed นี่เป็นหนึ่ง ก็จะหยุดตรงนี้พอดีนะ ไม่พอดีนี่หว่า ไม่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  เรามี drift อยู่แสดงว่าอันนี้เราไม่ต้องคิดมาก ก็ speed ได้รัวๆหรือจะ slam ตัวข้างหน้าดีไหม ลด damage แล้วกันฮะ เรา drift นี่ พุ่งนี่ เบรกนี่ใช้ drift นั่น โอเค ไม่ถึงแฮะ เพราะว่า speed นี่เราลดตรงนี้ด้วยนะ อ่า เราได้พลังเพิ่มสองนะฮะ อ่ามันจะ slam แต่ว่าไป slam โดนตัวนี้ก่อนนะ อ่า crash มาไป strength สองใส่ hammer นะ โอ้เร็วเชียว เส้นชัยใกล้ๆแล้วนี่หว่า ผ่านตรงนี้ไปก็เริ่มเส้นชัยแล้วนะ แต่เราน่าจะชนะเนี่ยผมว่าเราน่าจะชนะ อืม ชนกันซะอย่างนั้น แล้วผมก็ต้องมาเบรกใหม่สิเนี่ย ไม่เอาน่า เออ ไม่มีการ์ดทิ้งซะด้วย อ่า drift นี่หนึ่งครั้ง ก็ speed นี่เราเหลือ speed เก้า คู่นี่ drift ไม่เสียอะไร ก็สิบสิบสิบไปเรื่อยๆนะฮะ ทำถูกไหมวะเนี่ยเมื่อกี้น่าจะ bump นี่ก่อนแล้วก็ค่อยไปใช้นั่นเยี่ยเลย ลองดูนะฮะว่าต้องอยู่ที่คันนี้นะมันจะถึงเราถึงเส้นชัยก่อนเราหรือเปล่า ลองดูฮะลองดู แล้วจะเราสองสองด้วยเนี่ยเออ แต่ก็แพ้ก็ไม่ได้เป็นไรนะ ก็อาจจะเขินๆหน่อยแต่ว่า ไม่เป็นไรฮะเรดามีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติ อือชนใครไม่ใช่ชนเราใช่ไหม ดีแล้วดีมาก ถึงไหม ไม่น่าถึง ไม่น่าถึง ผมนับของคนนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าผมต้องมีความเร็วสิบห้าบวกนี้เข้าไป ผมต้องมีเทอร์โบหนึ่งว่ะพวกคุณ ทิ้งอันนี้แล้วกันฮะ น่าจะได้ที่สองเป็นอย่างมากเลยตอนนี้ สิบสี่เนี่ยทุกคน เราไปชู้เขา หมั่นไส้ตัวนี้ไหมทุกคน มันชนเราบ่อยใช่ไหมหมั่นไส้มันใช่ไหม อาจจะที่ที่สองที่สามเลยเนี่ย เออ หมั่นไส้ฮะ ชนซะเลย อ่ะ ไหนๆก็ไหนละ สแลมเข้าไป อ่ะ สแลมเข้าไป นี่เลือดห้านะฮะ เราจะมีสแลมสามก็ อืม อย่างน้อยก็ได้คะแนนการชนแล้ววะ ก็ตายนะฮะ ไม่ตายนะวะ แย่เลย แย่เลยฮะแย่เลย Deck Rx ฮะก็เป็นเกมประมาณนี้นะฮะเป็นตัว demo ทุกคนสามารถเข้าไปกดเล่นก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองใส่ลิงก์เกมใน Steam ไว้ ล่างข้างล่างใน description แล้วกันนะ แล้วก็ channel นี้มี Discord ด้วยแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนอยู่นะฮะ ถ้ามีอยากคุยอะไรก็ไปคุยใน Discord ก็ได้ หรือว่าจะคุยคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้ฮะ แล้วก็ ตอนนี้ฮะผมทำ playlist ของการลองเล่นกับคุณนะครับ ก็คือเหมือนจะว่าผมเจอเกมไหนที่ผมน่าสนใจมาไม่ว่าจะเป็นตัว Early Access หรือว่า Demo หรือว่าเกมต่างๆที่น่าสนใจนะฮะ ถ้าใครว่างๆก็ไปดูได้นะ ใน playlist ลองเล่นกับคุณนะครับ แล้วก็วันนี้ก็บ๊ายบายครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน